ก็ก็ก็ฉลามฉันว่าเรามาผิดที่แล้วมั้งเพื่อน
ที่นี่แหละถูกแล้วเราน่าจะไปดูสักหน่อย
กับกับในเนี้ยบอกว่ามันใกล้มากๆอ่ะ
ฮะ
แล้วปีศาจไหนมันอยู่ไหน
ก็เรานึกว่าคุณเป็นปีศาจอ่ะ
ฉันเป็นปีศาจ <laughs> พวกเธอนี่ตลกจริงๆเลยฉันเป็นปีศาจเหรอฉันฉันไม่ใช่ปีศาจฉันคือจักรพรรดิเอ้อหูผู้ปกครองเกาะฉลามแห่งนี้แล้วพวกเธอมาทำอะไรที่เกาะของฉันล่ะเนี่ยฮะมาทำอะไร
ผมตามหาพ่อผมอยู่ครับคุณเห็นเขาไหมเป็นปูเหมือนผมแต่ตัวใหญ่กว่าแล้วก็อาจจะมีไฟกระพริบอยู่บนหลังด้วยอ่ะ
แบบนี้เหรอ
เสียใจด้วยนะ
ไม่น่าเสียเวลาเลยไปเถอะกลับบ้านกันเถอะ
อืม
อย่าเพิ่ง stop ช่วยฉันก่อนสิ
ช่วยเหรอ
อะไรคะ
ก็คือช่วยฉันไล่ปีศาจหน่อยสิได้ไหมอ่ะ มันเป็นปีศาจร้าย หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย มันมีสองแขนแล้วก็ขายาว แล้วก็หัวของมัน ก็จะเต็มไปด้วย ขนยาวรุงรัง
นั่นเหมือนมนุษย์ต่างดาว
ใช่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 มันเป็นมนุษย์ต่างดาวปีศาจมนุษย์ต่างดาว
โอ้ย
อีกแล้วเหรอเจ้าพวกนี้สร้างความเดือดร้อนอีกแล้วเหรอเจ้าพวกปีศาจร้ายฉันจะปราบมันเอง ใครไปบ้าง
ฉันไป
อย่าเพิ่งไปไหนเฮอร์แมน เขาอันตรายหรือเปล่าคือเขาทำร้ายใครหรือเปล่า
เออคือฉันก็ไม่รู้สินะ เออแต่เขาตัวใหญ่มากเขาจะทำร้ายใครก็ได้
ใช่ไปกันนะ
อยู่กองอยู่กองแค่เขาตัวใหญ่ไม่เลยแปลว่าเขาจะทำร้ายใครนะ
เขาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วครับ
อืม
สำคัญตรงไหนอะไปกันเถอะ
ฮะ
อย่าแต่ยังไงเราก็ต้องรู้เรื่องมนุษย์ต่างดาวคนนี้ก่อนที่จะไปไล่เขานะเฮอร์แมน
รู้แค่ว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวก็พอฉันไปละ
ไม่พอเฮอร์แมน
อืม
คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเขาอีกคะ
อืมเขามาเมื่อหลายเดือนก่อนนอนบนชายหาดทั้งวันแล้วก็เริ่มพูดกับตัวเองอ่ะ
เขาพูดว่าไงคะ
นั่นน่ะสิ
จะรู้ได้ยังไงเขาพูดภาษาเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรนะแต่ฉันรู้ว่าเขาคิดอะไรเขาจะยิงเราด้วยรังสีพิฆาตแล้วก็จับตัวเราด้วยอุปกรณ์สุดไฮเทคอย่างเงี้ยอ่านความคิดเราหาจุดอ่อน แล้วก็บุก แต่คราวนี้เราจะไม่ให้มันบุก เราจะบุกมัน
เยี่ยมเลยไปกันเลย
เย้กลับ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 
เฮ้ย
อืมอยู่ไหนเนี่ย
ใช่เขาอยู่ที่นี่แหละ
ไม่เห็นมีใครเลย
กลับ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 
อุ้ย เฮอแมงดูนั่น
ฮะ พ่อ ไม่ใช่พ่อฉันอีกแล้ว
โอ้
ว้ายปีศาจปีศาจ
เขาไม่ใช่ปีศาจครับ เขาเป็นปูก้ามดาบ
ฉันไม่ได้หมายถึงเขา แต่ฉันหมายถึงเขา
อะไรใครเขา วิ่งเร็วๆ
วะ
ไป
นี่ นี่จับได้แล้ว
ไอ้ยา
ว้าวว้าววันนี้มากันเป็นฝูงเลยสวัสดีเพื่อนตัวน้อยขอต้อนรับพวกแกสู่กระท่อมของฉัน อยู่นี่ดีๆนะ ทำตัวตามสบาย
ปัง
เราต้องออกไปจากที่นี่นะ
ง่ายอะสิ
อย่าเลยฉันเคยลองแล้วอ่ะ
อ่ะ
แย่แล้ว เดี๋ยวฉันต้องกลายเป็นปูนนึ่งแน่เลย
เปล่าหรอกเขาแค่ชงชาแล้วเขาก็จะมาพูดคว้าคว้าคว้าพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย เฮ้ยเขาเข้ามาแล้ว
ไม่บอกฉันหน่อยสิพวกแกมาที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย เรือล่มเหมือนฉันเหรอ
โอ้ย
อืมฉันอ่ะอยู่ที่นี่มาหลายเดือนแล้วคงจะไม่ได้กลับบ้านอีกแล้ว นี่คนเยอะขนาดนี้เรามาเล่นฟุตบอลกันดีหรือเปล่าล่ะ
โอ้ย
เหมือนที่บอกไปแล้ว
ฉันอยากรู้จังว่าเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
อืม
ฉันรู้ว่าเขาพูดอะไรนะเขาบอกว่าเย็นเนี้ยเขาจะกินหอยห่อสาหร่ายกับปูราซอสมะนาว แกทำอะไรพ่อฉันไอตัวกินหอย
บ่นใหญ่เลย เอ๊ะแกนี่มันช่างพูดเหมือนกันนะเนี่ย
นี่อย่าเพิ่งรีบตะลึกสิเฮอแม็กอาจจะไม่ใช่เขาก็ไล่
ไม่ผิดหรอกเชื่อฉันสิ
ที่พวกแกคุยอะไรกันอยู่เหรอฉันอยากจะฟังที่พวกแกคุยรู้เรื่องจังเลยเฮ้ยอยากรู้จักครอบครัวของฉันหรือเปล่านี่ นี่ไง ฉันน่ะ อยากกลับไปเจอพวกเขาอีกสักครั้ง
เฮ้ยระวังนะมีน้ำประหลาดไหลออกมาจากตาของเขาด้วยล่ะ
อ๋อเพื่อน ฉันรู้ว่ามันคืออะไรอะเขาเศร้าเหมือนฉัน เขากำลังคิดถึงครอบครัวของเขา เหมือนฉันคิดถึงพ่อ น่าสงสารจังเลย ฉันเริ่มสงสารเขาแล้วล่ะ
ไม่เขาเป็นปีศาจนะ
ไม่ใช่หรอก เขาคงเศร้าแล้วก็เหงาด้วย เขาไม่ได้เลวร้ายนะ เขาไม่ทำร้ายพวกเราหรอก
ใช่ ฉันสงสารเขาเหมือนกันเฮอร์แมน แต่ฉันไม่อยากอยู่บนเกาะนี้กับเขาอ่ะ ฉันอยากกลับบ้าน
ใช่ ก่อนอื่นเราต้องออกจากกรงนี้ให้ได้ก่อน
ก็บอกแล้วไงว่าเราเปิดล็อกนั้นไม่ได้อ่ะ
ทำไงอ่ะ
ก็ใช่ แต่เขาเปิดได้นะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นปีศาจจริงๆ แล้วเขามีความรู้สึก เขาต้องรู้สึกแย่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา ที่เราต้องทำก็คือแกล้งตายไง
ฮะ
ไอ้
เป็นอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันขอโทษนะ นี่นายอย่าเพิ่งตายนะ
เออเงียบเงียบเงียบนี่แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเจอนี่โอ้ย
เร็วรอด้วยรอด้วย
อย่าเพิ่งไป ขอร้องละอย่าไป อย่าไปนะ คิดคิดไปแล้วก็ตลกดีเหมือนกัน ฉันคงเป็นมนุษย์ต่างดาวในสายตาของพวกแกละสินะ
bye bye
bye bye
bye bye
เอาละเพื่อน กลับบ้านกันเถอะ
เนี่ยเราจะทิ้งเขาไว้ที่เกาะจริงเหรอ
ก็เธอไม่ชอบเขาไม่ใช่เหรอ เธอบอกเองนะ
ใช่ แต่ฉันคิดผิด และฉันก็รู้ว่าการจากคนที่เรารักเนี่ยมันแย่แค่ไหน เราต้องไปช่วยเขานะ
ยังไงล่ะ
ใช้นี่ดิ กับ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 วิว ช่วยอะไรฉันหน่อยสิสุดสวย คือมันสำคัญมากนะครับ ฉันอยากให้เธอช่วยไปที่เกาะฉลามอ่ะ ตอนนี้เลยอ่ะ
เกาะฉลามเหรอ ได้ ฉันยินดีช่วยอยู่แล้ว
ครับ แล้วถ้าคุณเจอใครที่มีอุปกรณ์ติดอยู่บนหลังนะ ชวนเขาไปด้วยนะครับ อยู่นั่นไงเขาใกล้ไหมเพื่อน เออ ผูกเรือเอาไว้นะ เดี๋ยวฉันมา เออเกือบเอ้ย
นี่ไง เอ๊ะ อะไร
เจ้าปูตัวนั้นนี่
จริงด้วย
เอ๊ะ
อะไร
นี่มันคืนไอ้นี่ให้ฉันเหรอ
โอ้โห
เล่าให้ฟังจะมีใครเชื่อไหมเนี่ยตลกจังเลยอ่ะ
จริงด้วย
เออ
อุ้ยอะไร
อะไรกันเนี่ย วันนี้ทำไมเจอแต่เรื่องแปลกๆนะเนี่ยไม่เข้าใจเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
พวกมันตรงมาที่นี่
ไปติดเครื่อง เอาละไป
โอ้ยโอ้ยเวียนหัว
อะไรกันเนี่ย โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยอยู่นี่เฮ้ย โอ้เพื่อนดีใจที่เจอพวกนายนะ
อยู่จริงๆด้วย เป็นไงบ้างสบายดีไหม
โอ้ตาย
โชคดีจังเลยนะ
ทำดีเห็นไหม
โชคดีจังเลย
พ่อจ๋า
โอ้ ดีใจจังเลย
เด็กน้อยคนนั้นโชคดีจังเลย
เธอได้เจอพ่อเพราะนายนะเฮอร์แมน
มนุษย์ต่างดาวไม่ได้เลวร้ายซะทุกคนหรอกนะ
จ้ะ จริงของเธอก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย เห็นมนุษย์ต่างดาวไหม
พ่อจ๋า
พวกเขาไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวสำหรับเธอแต่ใช่สำหรับเฮอร์แมนเฮ้ยเฮ้ย แต่แค่เพราะเขาแตกต่างจากเราหรือใหญ่กว่าไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีเมื่อก่อนเฮอร์แมนเกลียดมนุษย์ต่างดาวทุกคนเพราะมันจับพ่อเขาไป แต่เขาเรียนรู้ว่าทั้งเขาและมนุษย์ต่างดาวบนเกาะนี้มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือคิดถึงคนที่เขารัก สักวันเฮอร์แมนอาจจะเจอมนุษย์ต่างดาวที่เขาชอบ ปีศาจ ข้ามาโดยสันติ ไม่เป็นอะไรแล้วเขายิ้มให้ฉันด้วยนะเนี่ย พวกเธอก็ไม่ควรรีบตัดสินคนอื่นจนกว่าพวกเธอจะได้รู้จักเขาไม่แน่นะเธออาจจะได้เพื่อนใหม่ก็ได้ไหนบอกมาสิว่านายมาจากไหนเฮ้ย เมืองจีน